ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขทีเดียวนะฮะช่วงเดือนมกราคมกุมภานะครับฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่ห่วงใยคนรอบข้างหรือว่าห่วงใยสุขภาพของตัวเองอย่าลืมครับผลิตภัณฑ์เก๊กคูรอคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจดูแลสุขภาพตัวเองอยู่นะครับเอาละวันนี้ใครสนใจโทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอของคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับพี่สุวิทย์เอาละครับช่วงนี้รายการรู้ไว้ไม่ป่วยยังไม่หมดเวลานะครับยังมีสิ่งดีๆที่รอคุณผู้ชมอยู่แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
แก๊กคู เก๊กคู เก๊กโก เก๊กคูเด้อ เก๊กคู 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 เก๊กคูไงครับ
เก็ตคูล
เก๊กคู เก๊กคู
เกรกคูสุดยอดผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนตัวใหม่ด้วยการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของอาจารย์ทศพรตาทิพย์ เป็นสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาของอาจารย์ในทุกด้าน มีความปลอดภัยสูงสุดด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรเกรด เอ ที่คัดสรรแล้ว และส่วนผสมบางส่วนที่ต่างออกไปเพิ่มเติมจากเดิม ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคแบบองค์รวมอย่างแท้จริง จึงได้สมญาว่าสมุนไพรกตัญญูต่อผู้บริโภค ส่งผลรวดเร็วและส่งผลเข้มกว่าเดิมแต่นุ่มนวลสุภาพและปลอดภัยสูงสุด
หลายท่านรู้จักอาจารย์ทศพรตาทิพย์ ในนามของการทำสมุนไพร ซึ่งเมื่อในอดีตหลายปีมานี้ผมสร้างชื่อเสียงและก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นยาสมุนไพรที่ได้รับความนิยมมาก อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ วันนี้ ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่ผมเพิ่มเติมสมุนไพรที่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม แก๊กคู เป็นสมุนไพรที่ผมการันตีครับ
ผลิตภัณฑ์ยาเกรกคูเป็นตำรับยาสมุนไพรจีนแผนโบราณหลากหลายชนิด สรรพคุณบำรุงร่างกายฟื้นฟูไตแก้ปวดหลังบำรุงเลือดบำรุงหัวใจสร้างฮอร์โมนเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศเสริมสร้างระบบหมุนเวียนของโลหิตบำรุงตับไตลดระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงพลังเป็นยาอายุวัฒนะที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพองค์รวมอย่างแท้จริง บรรจุแคปซูลและบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเลขทะเบียนยาที่ จี สี่ แปด หนึ่ง ทับ ห้าสาม ได้รับความนิยมและได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามจากผู้บริโภคที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาของอาจารย์ทศพรตาทิพย์ และได้ให้การยอมรับถึงสรรพคุณที่เหนือกว่าและปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอน สมุนไพรเกรกคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูลราคาห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องเพียงคุณโทรมาที่
เกรกคู บังอาจหมูหันมันโถ เอาตัวมันไปขัง รอการไต่สวน
ครับท่านเท้า
ใต้เท้า คดีแค่นี้ทำไมต้องตัดสินรุนแรงขนาดนั้นด้วยล่ะ ท่านไม่รู้อะไรหรอก เกรกคู เป็นยาบำรุงที่ดีที่สุดในยุทธภพ แม้แต่ตัวข้าเองยังกิน เกรกคู เกรกคู
ผลิตจากสมุนไพรจีนเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย ประกอบด้วยอีอียิ่งเน็กกุยเกากี้จีตัวจ้ออิมเอียงคักตังคังเช่าโง่บี้จีและส่วนประกอบอื่นๆได้รับการขึ้นทะเบียนสำหรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อ่านรายละเอียดก่อนใช้ยา
เกรกคู
สมุนไพรเกรกคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูลราคาห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องเพียงคุณโทรมาที่
กลับเข้ามารายการรู้ไว้ไม่ป่วยนะครับ ช่วงนี้เราก็อยู่กับพี่ดิเรกขำคงนะครับ ผู้ เชี่ยวชาญของเรา แล้วก็ตอนนี้ก็ขอต้อนรับนะครับ แขกรับเชิญท่านหนึ่งที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ คุณแสงรศักดิ์นวลมังสอครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่แสงรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
คือผมอยากถามเคล็ดลับพี่เหลือเกิน ว่าอะไรที่ทำให้พี่ดูแข็งแรงขนาดนี้
อ่าก็ทีแรกเนี่ยผม ถึงวัยจะถึง จะเข้าวัยเกษียณอยู่
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ ไปไหนมาไหนก็เดินเหินไม่ค่อยสะดวก
ครับ
แล้วก็มีอยู่วันเดินขึ้นสะพาน
อ่า
รู้สึกจะขาก็จะอ่อนจะเป็นลมไม่ได้
ครับ
ก็เลย สงสัยเอ๊ะเป็นยังไงขึ้นเกิดอาการอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาครับผมก็เลย
ทำไมมันเออ อ่อนล้าอ่อนแรงไปซะอย่าง
ครับผมมือมือไม้นี่ไม่ไม่แข็งแรงก็ไปหาหมอ
อ่าฮะ ครับ
ปรากฏว่าหมอเช็คออกมาแล้วว่าเป็นเบาหวาน
อืม
น้ำตาลขึ้นตั้งสามร้อยนะครับ
โอ้โห
ครับผม
ถือว่าเยอะไหมครับ
เยอะมากครับ
ครับเยอะครับผม
เยอะมากเลยนะ
ครับ
เยอะมากเลย
อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็หมอให้ยาอะไรมาทานแก้เบาหวานก็ตอนนี้ก็อาการ ก็ดีขึ้นนะฮะแล้วก็
ครับ
ยังกินยาควบคุมอยู่
ครับ
ครับ แล้วก็ได้ดูทีวีฟังข่าวจากเพื่อนก็มี
อืม
เพื่อนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทานยาเกสคูแล้วเป็นสมุนไพรที่ดี
อ่าฮะ
รักษาเบาหวานก็หาย
เออ
อะไรๆทุกอย่างก็ดีขึ้น
คือไม่รู้แหละ พอมันเป็นโรคมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องสรรหาแหละ
ครับผม
อือฮึ
ครับผมผมก็
ใครไม่อยากป่วยหรอกนะฮะ
แต่ก่อนนี้ผมก็พยายามดูทุกอย่างพวกไอ้
ครับ
ยาต่างๆเนี่ยก็ไม่หาไม่ดีขึ้น
อืม
ก็ก็มาได้แค่คุยจากเพื่อนเคยแนะนำให้แล้วก็ดูทีวีมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
อือฮึ
ก็พอมาทาน
ครับ
เมื่อก่อนนี่ อาการที่ว่าเนี่ยเอ๊ะ สองสามเดือนก็ดีขึ้นเยอะ
ครับ
ครับผม
อืม
อยากล้มไม่ลุกปลุกไม่ตื่น
เอ้ย
จนภรรยาว่าเอ๊ะคุณเป็นอะไรเนี่ย
เออ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนี้บอกว่าผมเป็นหนุ่มขึ้น
โอ้โห เดี๋ยว แอบถามแอบถามแหมมาพูดเรื่องนี้นะฮะ
ครับผม ครับผม
อืม
ก่อนหน้านี้ระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วที่แบบว่ารู้สึกว่าโอ้โหตัวเองแก่ไปเยอะเลยเนี่ยคือไม่ขึ้นเลยเนี่ยฮะ
ครับ โอ้โหแฟนเข้าใกล้ไม่ได้เลย
เหรอ
บอกอย่าเข้าใกล้เลยพี่ดี
เออ
โอ้
ขอโทษที ครับ
รำคาญ
รำคาญครับรำคาญ
รำคาญ โอ้
ครับพอหลังจากนั้นมาทานยามา เอ๊ะแค่วันละเม็ดนะครับ
ครับ
ก่อนนอนทำน้ำอุ่นเยอะๆโอ้โหสักสองชั่วโมง
อ่าฮะ ครับ
อืม
สะกิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ พยายามสะกิดสะกิดให้ก็
นี่คือเขาเรียกว่าผลพวงผลพลอยได้
ครับผม
จากการทานเก๊กคูแต่แน่นอนเลยว่าปัญหาหลักๆของพี่ดิเรกก็เออพี่แสงรศักดิ์นี่ก็คือเรื่องของ
ครับผม ครับครับ
เบาหวาน
เบาหวานแล้วก็เบาหวานนี่ทำให้ อารมณ์ทางเพศก็หมด
ครับ
อืม
ทุกอย่างแรงเรี่ยวแรงก็หมดแต่พอทานยานี่โอ้โหดีขึ้นเหมือน
อ่าฮะ
พันเท่าพันเท่าตัวของที่เราเคยเป็นมาเนี่ย
อืม
โอ้โห
ครับผม
และตอนหลังนี่
โดยเฉพาะเรื่องสมรรถทางเพศครับ
<laughs> แหมผมว่า
พูดพูดไปก็
ผมว่าผู้ชายมันก็มีอยู่อย่างเดียวนะ
อืมครับ
ที่สำคัญเหมือนกัน นะ
ครับ
มันต้องควบคู่กันไปกับความเป็นชายใช่ไหมฮะ
ครับผม
เออ
พูดไปก็ไม่อยากจะบอกนะ เวลาจะออกจากบ้านวันนั้นทานก็ไปเม็ดนึง
ครับ
ออกจากบ้าน
อืม
เอ๊ะ บอกไม่ถูก ต้องเอากระเป๋าไปด้วยแล้วปิดขึ้นรถเมล์อายคน
เรื่องราวชีวิตของพี่แสงและศักดิ์นี่แบบแหม
ครับ ครับผม
โอ้โห ต้องเอากระเป๋าไปปิดเลยนะ
แหม ครับก้าวใกล้ไม่ได้
โอ้
อืม
มันบอกไม่ถูกเลยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่
จะหกสิบแล้วครับ จะเกษียณ
จะหกสิบแล้วนะ
ครับผม
ผมต้องเรียกคุณอาแล้วนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
<laughs> อาแสงและศักดิ์นะ คุณอาคือเรื่องหนึ่งเรื่องเบาหวานเนี่ย
ครับ
ครับผม
วันแรกที่ไปตรวจ สามร้อย ไม่น้อยๆนะ
ครับผม
ตอนหลังนี้ได้ไปตรวจอีกไหมฮะเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ก็สามเดือนครั้งหนึ่งสองเดือนครั้งหนึ่งก็เหลือร้อยสามสิบห้าคุมอยู่
อืม
ถือว่า
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่
ครับ
ใกล้เคียงกับคนปกติเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โห
ครับผม
สุดยอด
ครับ
กี่วันถึงรู้สึกความเปลี่ยนแปลง
กินอยู่ประมาณ ก็ไม่นานนะฮะ แต่ตอนนี้กินอยู่ประจำ
ครับ
ครับผม
แล้วพี่แสงศักดิ์ครั้งแรกที่พี่กินเก๊กคูเนี่ย บางท่านมีผลกระทบต่อร่างกายนิดหนึ่ง พี่เกิด
ก็
ผลกระทบอะไรบ้างไหม
มันรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนร้อนๆนะฮะอ่าหนาวหนาวร้อนร้อนๆใน
อ๋อ
ก็ช่วงระยะหนึ่งนั่นเอง
ครับ
แป๊บเดียวมันก็หายไป
คือมันเป็นเรื่องของการปรับสภาพใช่ไหมฮะคือทุกคนจะต้องมีแต่จะมีมากมีน้อยต่างกัน
อืม ใช่ครับ
ครับ
บางคนปวดมาก
ขึ้นอยู่กับ ใช่
นะฮะถ้าปวดก็หยุด
ครับ
อย่างนั้นไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้าปวดก็หยุด แต่จริงๆแล้วพอมันปรับสมดุลได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหสบายละหมดละไม่มีปัญหาอะไรจะ
พอ ปกติครับปกติ
ครับ
กินเว้นหยุดยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะบางทีเขาบอกว่าเลือดของเรามันข้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
กินเข้าไปเนี่ยมันก็ไปทำให้เลือดมันไหลเวียนดีขึ้น
อ่าฮะ
เข้าไปในส่วนอวัยวะที่บอกว่าบางทีโอ้โหเรื่องปลายมือปลายเท้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันไปไม่ถึง โดยเฉพาะปลายนั้นของพี่เนี่ย
ครับผม
เออไปไม่ถึง
แหม พอพูดถึงนี้แล้วโหตอนปัสสาวะนะครับ หาโถส้วมไม่เจอตรงดิกไปเข้าข้างขวา
อืม
โอ้
อืม
เดี๋ยว
ไม่ต้องเอาอะไรปิดหน้าใช่ไหมครับ
โอ้
ครับผมไม่ต้อง
โอ้ครั้งนี้นี่ไม่ต้องแบบแอบเข้าไปใกล้ขนาดนั้นแล้ว
ครับผม
เออครั้งนี้แบบ
ยืนอยู่
โชว์ความเป็นชายโอ้โห
อ่า
ครับผม
เรื่องของพี่แสงศักดิ์เนี่ยพี่ดิเลก
ครับผม ครับ
แก้ไขได้ด้วยเก๊กคูเนี่ยโอ้โหเก๊กคูนี่ช่วยได้จริงๆเรื่องโรคเบาหวาน
อ่าคืออย่างนี้ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่เนี่ยเป็นยังไงแก้ไขยังไง
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยตอนนี้เป็นกันค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ปัญหาของคนที่เป็นเบาหวานก็คือการควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ย
อ่าฮะ
ได้ไม่ดีพอ
ครับ
ถ้าเกิดว่าควบคุมได้ไม่ดีพอเนี่ยจะส่งผลเสียตามมาในระยะยาว
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างเช่นโรคพอเบาหวานมันพอเป็นเนี่ยเลือดเลือดจะหนืด
ครับ
พอเลือดหนืดหัวใจจะทำงานหนักต้องออกแรงที่จะบีบเลือดเนี่ยไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆให้มากขึ้น
อ๋อ อ่าฮะ อืม
โรคหัวใจโตก็จะตามมา
อ่าฮะ
ต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องของไขมัน
ครับ
มีการอุดตันของไขมันในในหลอดเลือด
อืม
นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกตาพวกนี้จะตามมาเป็นแพ็กเกจเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าควบคุมให้ดีอย่างที่พี่แสงอย่างคุณแสงเนี่ยครับ
ครับ
อาแสงเนาะ
ครับต้องเรียกอาแสงอาแสงอาศักดิ์นะฮะ
ต้องอาแสงนะอย่างอย่างอาแสงและศาสตร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าควบควบคุมให้ได้ประมาณร้อยสามสิบห้าเนี่ย
ครับ
แล้วอยู่นี้ตลอดเนี่ย
อืม
โรคแทรกซ้อนเนี่ยจะตามมาค่อนข้างน้อย
อืม
แต่ที่คุมได้ถามว่าเกิดจากอะไรแล้วถามที่ทานยาเก๊กคูเข้าไป
ครับ
สมุนไพรในยาเก๊กคูตัวที่ช่วยเรื่องของเบาหวานเนี่ยมีหลายตัวมาก
ครับ อืม
แต่ขอยกมาเฉพาะตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวเกากีจี้